มาแล้วส้มตำแคบหมูแซ่บๆจ้า มีแฮมดิบด้วยด้วยจ้า แฮมดิบด้วย โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีเป็นทางการยินดีต้อนรับสู่บ้าน Sawloeikaiban นะคะ มากินส้มตำด้วยกัน ส้มตำแคบหมู แล้วก็มีแฮมดิบด้วยจ้าแล้วก็ขาดไม่ได้เลยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆฮ้อนเลยแหละ เอาแฮมไปก่อน อันนี้แฮมดิบกินกับส้มตำนี่นะมันเข้ากันดิ แซ่บ ยั่วๆยกให้ดูด้วย คือมันยั่ว ยั่วขนาด หมด ไปได้กระเจี๊ยบมา เมื่อวานนึกอยากกินส้มตำทำเลย มันส่งหลายแต่ว่า มันบ่หลาย มันยัดใส่ผักข้างล่าง มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างล่าง มีขนมจีนพร้อม ใส่บักกอกพร้อมเนี่ย แต่มันใส่พริกเยอะบ่ได้มันเผ็ด โปรดวิจารณญาณในการชม ห้ามน้ำลายไหลตาม กินแฮมดิบกับส้มตำ แซ่บเด้ เดี๋ยวจะได้กินเพื่อทุกคนเลยจ้ะเดี๋ยวจะได้อ้วนผู้เดียว มาเด้อ กระเจี๊ยบที่ว่าจะซื้อ จะเอามาลวกกินกับน้ำพริกบ่กินแล้วกินดิบนี่นะ นั่นบอกว่ามันมีเส้นอยู่ข้างล่าง โอ้ยเผ็ดเด้ ใส่น้อยๆนึงคือเผ็ด เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้สาวเลยหน่อยนะ